สวัสดีครับ ผมธีรชัยบุญมาธรรม อายุ เจ็ดสิบสอง ปีครับ ผมและภรรยาได้ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่สุทธาเวชมหาสารคาม หลังจากผมกับภรรยาไปฉีดแล้วเนี่ย ถามว่ามีอาการผิดปกติไหม ผมมีง่วงนิดหน่อย ส่วนภรรยาผมมีผลข้างเคียงในทางที่ดี <laughs> คือทานข้าวได้มากขึ้น นอนหลับสบายนะครับก็เลยขอเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ไปฉีดเถอะเราป้องกันไว้ เหมือนกับเรามีบ้านใส่กุญแจไว้ ดีกว่ามีบ้านแต่ไม่มีกุญแจปิดประตู
ฉีดมาแล้วก็บ่มีอีหยังผิดปกติได้ล่ะค่ะซื่อๆอยู่คือจังสมัยเฮ็ดเป็นเด็กน้อยเคยฉีดวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคอีหยังจังซั่นล่ะค่ะแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยไปฉีดซะเด้อป้องกันว่าอันโรคเนี่ยวัคซีนป้องกันนี่ค่ะมันปลอดภัยค่ะปลอดภัยตัวเฮาครอบครัวเฮากับบ้านกับเมืองอย่าให้เป็นน้ำเพิ่นพยาปัวเถาะรักป้องกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ